สตับ
คนอะไรทำไมมีแต่คนรักเยอะแยะเลยแฟนคลับน้องข้าว FC น้องข้าวเยอะขึ้นทุกวันเลยอะ
ใช่
ทำไงถึงจะมีคนรักอย่างนี้มั่งเนาะทำไง ทำไงดีคะ
เราก็ต้องเต้นขายของ
เต้นขายของอีกแล้วอะป้าเบญจกายเต้นไม่ไหวอะ
ว่าบรรยากาศต้องออกแดนเซอร์แบบนี้
อ๋อตั้งอย่างนั้นเลย
ใช่
โอ้โห
ถ้าอยากโดนช้อนแกงเราก็ต้องทำแบบนี้
อ๋ออันนี้ท่าเต้นเพลงอะไรคะ
เฮ้ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อ๋อ แล้วกระจอกล่ะคะกระจอกเต้นยังไง
แต่ กระจอกแท้ก็เต้นอย่างนี้
อ๋อ
กระจอกแท้
อ๋อเต้นอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคนรักใช่ไหมคะ
จ้า
อืมแฟนคลับน้องข้าวเต็มเลย
อันนี้รูปหนูอันนี้รูปรังรถอันนี้รูปลิง อันนี้รูปแกะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะนับให้ดูนะมีกี่ตัว1 2 3 4 คุณน่ะ
อ๋อสี่ตัว
4 อัน
สี่อัน
4 จิ๊กซอว์
สี่จิ๊กซอว์
1 2 3 4นั่น
เดี๋ยวนี้ได้ตำส้มตำอีกไหมคะลูก ไม่ได้ตำเลยอืม
เดี๋ยวนี้หนูไม่ได้ตำส้มตำแล้ว
อืมติดใจฝีมือน้องข้าวกินวันนั้นแล้วป้าเบญจกายติดใจฝีมือเลยอะ
แม่ มันเป็นจะกลายติดใจฝีมือหนู ที่หนูตำวันนั้นน่ะ ใช่ตำส้มอ่ะ
โอ้โหอร่อยที่สุดเลยอะเออน้องข้าวว่าอร่อยไหมวันนั้นอะ
<laughs> อร่อย
เค็มไหมวันนั้นเค็มไหม
พี่ก้องยังบอกว่าเอ๊ะอร่อยนี่
เอออร่อยนี่ เขาพูดจริงๆหรือแกล้งพูดหรือ
จริงๆจริงๆพี่อามก็บอกว่าอร่อย
อ๋อ อร่อยโอ้โห
ใช่
ติดใจฝีมือน้องข้าวเลยอะ
แต่พี่ปายไม่กินสักคำอ่ะ
ทำไมพี่ปายกลัวอะไรคะ
พี่ปายกลัวเผ็ด
กลัวเผ็ดอืม
แต่หนูนี่ โตแล้วหนูกินเผ็ดได้
อ๋อหนูโตแล้วเหรอลูก ใช่หรือ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
1 2
โรงเรียนเปิดหรือยังคะโตแล้วเนี่ย
อย่าง
ยังโอ้ดีใจจังเลยโตแล้วต้องไปโรงเรียนเนาะ ทำไมล่ะคะ
6 7
เปิดวันไหนคะโรงเรียนครูบอกหรือยังคะ
โห น่าจะไม่เปิดละปิดยาวเลยอ่ะ
ปิดยาวเลยอันนี้ผอน้องข้าวพูดเองหรือเปล่าคะเนี่ยผอข้าว
ใช่ พอข้าว
โรงเรียนปิดยาวเลยนักเรียนใช่ไหม อืมรองประถมเป็นไงรองประถมก็ปิดหรือยังหรือว่ายังเปิดอยู่ลูก
แล้วค่ะปิดหมดแล้วค่ะ
ปิดหมดแล้วอีกแล้ว มีคนติดเชื้อเหรอคะลูก
โควิด
มีน่าจะมีคนติดอยู่เป็นหมู่บ้าน
เปิดแล้วก็ต้องปิดเนาะมันไม่ได้จริงๆ
เปิดปิดเปิดปิด
<laughs>
เปิดแล้วก็ปิดเปิด
เออ
ปิดแล้วก็เปิด
<laughs>
เปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิด
ประมาณ1%
ข้าวหลามอ่ะ
ไม่ดีเลยเนาะ ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ดีเลยอ่ะ อืม
เนี่ย
ใช่ไหมน้องข้าวว่าใช่ไหมไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ดีเลยหรือดีลูก
ดี
ดี
ดีค่ะ
การบ้านเสร็จหรือยังคะ
ยัง
เยอะไหมลูกการบ้าน
เยอะมากอ่ะคุณครูสั่งเป็นสิบหน้า
อ๋อให้ทำอะไรมั่งคะลูก
ให้เขียนระบายสีแล้วก็ ให้วาดตามจินตนาการของตัวเอง
ค่ะ แล้วให้ทำอะไรอีกคะ
แล้วก็โอ้หลายหน้าเลยหนูนะไม่ถ้วนเลย
แล้วก็มีเขียนตามเส้นปะไหมลูก
มีค่ะ
มีค่ะอ๋อ
ให้เขียนชื่อด้วย
อ๋อเขียนได้หรือยังคะเขียนชื่อตัวเองได้หรือยังคะน้อง
ยัง
ยังเนาะค่อยๆหัดไป
แต่หนูพูดได้ขอไข่ไม่โทสลาวอแหวนหอหีบมอม้าออ่าง
หอหีบออ่างก่อน
หอหีบใช่ไหมแม่
อ๋อหีบออ่างมาม้าที่หลัง
หอหีบออ่างมอม้า
ผกาวัน
หากาวัน
ไม่ใช่อ่านว่าอะไร
ใช่เหรอ
น้องข้าวหอม
เอออ่านว่าข้าวหอม
เออ
น้องข้าวหอม
แล้วผกาวันล่ะเขียนยังไงคะ
หากาวันก็อะไรอะแม่
พอพาน
พอพาน
ผอพึ่ง
พอพึ่ง
พอพอพึ่งหรือพอพาน
พอพานค่ะ
อ๋อพอพาน
พอพาน
พอพานวอแหวน
ผกาวัน
พอพานวอแหวน
พอ
รอเรือ
พอพานกอไก่ก่อนหรือเปล่าคะ
เรือสองตัว
พอพานกอไก่
เออลืมกอไก่แล้วแม่ก็ได้
พอพานกอไก่
สระอา
สระอา
วอแหวน
วอแหวน
รอหัน
ลอหัน
รอหันคือรอเรือสองตัวถูกไหมเออรอหัน
ถูกค่ะแล้วก็แนวเนน
แล้วก็นอนเนนอ่านว่าข้าวหอมเอ้ย
น้องแนนอ่านว่าฮากาวัน
ผกาวัน ผกาวันโอ้โหเก่งมาก เก่งมากลูก แล้วเขียนอย่างเดียวอันนี้สะกดได้หรือแต่เขียนเนาะน้องข้าว
สะกดได้อย่างเดียว
อืม
คุณครูให้เขียนอยู่ชื่อหนูแล้วมันเป็นยังไงลูก ชื่อหนูอะ
ยาวมาก
ยาวมาก
อืม
มาถึง
หัดให้เขียนอยู่แต่ว่ามันยาวอยู่เนาะ
ยาวมากไม่ การบ้านหนูไม่ใช่เป็น การบ้านหนูไม่ใช่เป็นเล่มเดียวนะ
ค่ะ
เป็นสิบหน้า
เป็นสิบหน้าเหรอคะโอ้โห
ใช่สิบหน้า
ค่ะ ค่อยๆเขียนไปเนาะหนูต้องเขียนทุกวันมันจะได้ไม่เยอะอะค่ะลูก
หนูเมื่อยมือตลอดอ่ะ
หนูเมื่อยมือ เมื่อยแล้วก็พักลูกแล้วก็เขียนค่อยๆเขียนไป ถ้าเกิดว่าหนูเมื่อยแล้ววันนี้หนูไม่เขียนแล้วอีกวันหนึ่งหนูมันจะเขียนหลายหน้ามันจะยิ่งเมื่อยเข้าไปใหญ่เลย เนาะ มีคน
จ้า
มีคนมาซื้อลูกชิ้น
อ๋อ
เดี๋ยวหนูไปขายก่อน
ค่ะได้เลยได้เลยได้เลย
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก